Plus Comment ครับ เป็นโพสต์สนั่นโซเชียลของประธานโจนะครับเน็ตไอดอลชาวลาว ในข้อความโพสต์ว่า คนลาวอยู่ประเทศลาวไม่ว่านักศึกษาหรือคนทั่วไปมาอยู่นครหลวง ต้องได้เสียค่าพักเซา ให้บ้านทุกๆเดือน ถ้าคนต่างชาติก็พอว่า แต่นี่คนลาวแท้ๆ อาศัยอยู่ประเทศตัวเอง ยังได้เสีย แล้วก็มาพร้อมกับภาพภาพนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองครับ ก็เพิ่งจะทราบจากโพสต์นี้ละครับว่า มีการเสียเงินแบบนี้ด้วยหรือ ก็เลยเข้าไปศึกษาครับว่าทำไมเขาถึงโพสต์แบบนี้ ก็ได้ความว่า สมมุติว่าเราและครอบครัวนะครับอยู่ที่ แขวงชัยบุรี แต่ต้องการส่งลูกมาเรียนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว ที่นครหลวงเวียงจันทร์อย่างเงี้ย เราอาจจะมีญาติมีพี่น้องหรือคนรู้จักอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เราก็นำลูกของเราเนี่ย มาฝากเรียน จะได้ไม่ต้องเสียค่าห้องเช่าค่าอะไรนะครับ แต่จะต้องเสียค่าพักเซาให้กับเจ้าหน้าที่บ้าน ในเขตที่ที่ที่เราพักนะครับเป็นเงิน แล้วแต่จะกำหนดนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่แปลกใหม่มาก สำหรับผม การส่งลูกมาเรียนต่างจังหวัดในประเทศของตัวเองกลับต้องเสียค่าพัก แม้ว่าเราจะไม่ได้เช่าบ้านอยู่ก็ตาม แต่ถ้าเช่าอยู่เขาก็จะไม่เก็บนะครับ พวกเจ้าหน้าที่บ้านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนายบ้านหรือว่ากองหลอน แต่ถ้าเราพักกับญาติพี่น้องเนี่ยต้องเสียตังค์ ก็แปลกดีครับ โพสต์นี้มีคอมเมนต์มากกว่า สามพันเจ็ดร้อย คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็น แนวคิดของชาวลาวกันดูว่า พวกเขาเนี่ยคิดกันยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ท่านแรกครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ครับเข้ามาอธิบายไว้ยาวเหยียดเลย เขาอธิบายไว้อย่างนี้นะครับ ทุกครอบครัวต้องได้พันธะมีส่วนร่วมไปกับ แต่ละครอบครัวทั่วประเทศเขตแดนลาว ต้องมีส่วนร่วมด้วยกันเพื่อให้เป็นบำเหน็จต่อผู้ที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ เวียกงานต่างๆครอบครัวใดไม่อยากจ่าย ก็ไปสมัครปฏิบัติหน้าที่กับพวกเขา ก็จะไม่ได้เสียอะไร เข้าใจไหม อีกอันนึงคือการเก็บเงินคนมาพักนั้นเป็นเพียงเพื่อความเป็นระเบียบต่อคนมาพัก เราเก็บกรรมให้ได้ ต่อการมาพัก ถ้าหากมาพักชั่วคราวเขาก็ไม่ได้เก็บดอก ถ้าหากมาพักยาวนาน หางานทำ หรือทำงานมีรายได้พวกเขาจึงจะเก็บ พร้อมทั้งมีนโยบายเซ็นเอกสารบ้านที่พักอยู่นั้นได้อีก โดยที่ไม่ต้องกลับไปเซ็นที่บ้านตัวเองจากมา ให้เข้าใจ อย่าพูดมั่วซั่ว ถ้าไม่อยากให้พวกเขาเก็บ ให้ไปนอนอยู่โรงแรมหรือคอนโดเลย จ้างให้พวกเขาก็ไม่ไปเก็บดอก คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ เหลือเกินจริงๆเมืองนี้เคยเจอมาแล้ว แต่เช่าห้องแถว ที่ขึ้นกับเมืองชัยธานีประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ตอนกลางคืน กองหลอนบ้านมาตรวจใบพักเซา เข้ามาในห้องนอนอีก แถมตรวจเอกสารรถด้วย งงมาก มันเป็นหน้าที่ของกองหลอนบ้านหรือตรวจเอกสารรถ น่าเบื่อจริงๆ ครบเดือนย้ายออกเลย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ อยู่ที่ที่ค่อยอยู่นี่ยิ่งหนัก เก็บค่าอุดหนุนกองหลอนด้วย เดือนละ ห้าถึงสิบ พัน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ก็งงเหมือนกัน ทำไมถึงชอบมาตอนกลางคืนเหมือนโจร แถมพกอาก้ามาด้วย มีคนเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ กลางวันไม่มีใครอยู่ไปทำงานกันหมด อีกท่านก็มาตอบครับ แดดมันร้อน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ เก็บค่าคุ้มครองไงพี่ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ชัยธานีเดือนหนึ่งหกสิบพัน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ หาแหลกแบบง่ายๆ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ เหมือนคนต่างด้าว ขนาดมีสำมะโนครัว มีบัตรประจำตัวประชาชน ยังได้มาจ่ายค่าพักเซาอีก คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ กำลังนอนหลับฝันดีมาเคาะประตู ทำเอาตกใจหมด คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยครับ ย้ายมาอยู่ห้องเช่า สองสาม วัน งานก็ไม่มีให้ทำ เงินก็ไม่มีมาเคาะห้องทุกวัน กว่าจะ มีเงิน พอได้เงินครบสามเดือนแล้วก็หายจ้อย โจรมาปล้นห้องไปแจ้งความก็ไม่สนใจ พูดเรื่องเมืองชัยธานีไปอยู่บ้านอาแท้ๆไปสมัครงาน ต้องได้ทำใบยั่งยืนที่อยู่ในห้องการบ้าน เขาว่าไม่มีใบพักเซาทำให้ไม่ได้ จ่ายเงินค่าใบพักเซาอีกห้าสิบพัน ครับผม นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวลาวนะครับ ส่วนน้อยนิดใน สามพันเจ็ดร้อย กว่าคอมเมนต์นะครับ ซึ่งถ้าพูดตามความจริงนะครับ คือดึกๆเนี่ย แปดคนถือปืนอาก้าเข้ามาในห้องแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่โอเคนะครับสำหรับผม ถ้าเป็นที่ไทยนี่ก็ต้องมียิงสวนกันออกไปแล้ว แต่นี่บ้านเขาครับ หากท่านใดนะครับรู้สึกชอบใจกับการได้ฟังแนวคิดได้ฟังความคิดเห็นของแต่ละประเทศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ